มาแล้วค่ะกับ Kathy Dolly Eye สีใหม่เบอร์ ศูนย์สาม สวยมากๆค่ะ
วันนี้แต่จะมาสอนแต่งตาลุคนี้นะคะ ด้วยแท่งนี้แท่งเดียว แตกต่างเวอร์ไปดูกันเลยค่ะ
ใช้ฝั่งสีน้ำตาลเขียนชิดขอบตาบนเพิ่มความกลมโตแล้วก็วาดเงา dolly ใต้ตาค่ะ ใช้นิ้ว blend ๆให้ดูละมุนนะคะ เติมขอบตาล่างเล็กๆให้ตาดูโตจากนั้นใช้ฝั่งไฮไลท์ทาใต้ตาแล้วก็หัวตา เพื่อสร้างมิติให้ตาดูแบ๊วค่ะ สีนี้คือดีไม่ไหวค่ะ โทน copper ตุ่นน้ำตาลอมชมพูเบาๆ สวยจริงไม่จกตา สวอชให้ดูความฉ่ำตาแตกค่ะ เล่นแสงเวอร์ shimmer ละเอียดยิบดูแพงสุดๆ
วันนี้นะคะใครซื้อ สาม แท่งนะคะ สามารถเลือกสีได้เลยนะคะ แต่แถมให้ฟรีเลยสำหรับดินสอ super slim นะคะ อันนี้บอกเลยว่าต้องมีค่ะ คิ้วนี่คือเป๊ะปังเวอร์ เส้นเล็กเขียนง่ายเส้นคมกริบเลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ปกติราคาเต็มจะอยู่ที่ สองพันหกสิบ บาทนะคะ วันนี้จ่ายแค่ แปดร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นทุกคนลดเกินครึ่งเลยค่ะ เบอร์ใหม่นะคะ ตอนนี้ขายดีมากๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนมีติดบ้านค่ะ รับรองว่าแต่งตาสวยได้ง่ายๆแบบนี้แน่นอนค่ะ จัดไปเลยค่ะ
How to เสกตากลมโตแบบสาวเกาหลีง่ายๆใน สามสิบ วิ ด้วย Kathy Dolly Eye เป็นทั้งไฮไลท์และ shading ในแท่งเดียว มาพร้อมกับแพ็กเกจใหม่ปรับหัวเรียวเล็กกว่าเดิม เขียนง่ายสุดๆ แค่ใช้ฝั่งสีน้ำตาลวาดเงา dolly ตามคลิปเลยค่ะ เขียนขอบตาล่างและบนเพื่อให้ตาดูโตขึ้น ข้างที่เขียนก็คือสวยฉ่ำละมุนขึ้นมาเลยเห็นไหมคะ จากนั้นใช้ฝั่งไฮไลท์ค่ะ ทาตรงหัวตาแล้วก็ใต้ตาเพื่อเพิ่มมิติให้มี dolly eye ชัดขึ้นโอ้โห แตกต่างมากแม่ ข้างที่เขียนก็คือแบลกรุบค่ะ เหมือนใส่ฟิลเตอร์ตลอดเว ถ่ายรูปคือยิ่งสวยมาก ดูเด็กลงทันทีคือต้องมีค่ะ ยังไม่หมดค่ะ ฝั่งน้ำตาลเอามาไล่ดั้งให้จมูกโด่งเรียวเล็กคือแบบพุ่งมากเห็นไหมคะ แล้วก็ใช้ฝั่งไฮไลท์เติมปลายดั้งให้ฉ่ำดูเล่นแสงแบบในฟิลเตอร์ดั้งพุ่ง คือมันดีมากอะเธอ แล้วแบบเอามาทากระจับปากให้ดูอวบอิ่มได้อีกอะแท่งเดียวใช้ได้ทั้งหน้าคุ้มเกินสะดวกเวอร์ ใครอยากสวยแบบใส่ฟิลเตอร์ต้องมีเลยค่ะ แท่งนี้ สองร้อยเก้าสิบ บาทถูกและดีขนาดนี้ไม่ซื้อไหวหรอ?